ไปๆเดี๋ยวพาไปดูรถ Isuzu D-Max 2.5 DDI คันนี้ราคาไม่แรงค่ะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้น แคปเตี้ยแต่งซิ่งเร้าใจ บอดี้สีเงินยอดฮิตยอดนิยม แม็กแต่ง ขนของได้สบาย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ภายในสีดำ สะอาดใหม่มาก หน้าจอทัชสกรีน เพิ่มความสะดวกภายในรถ เกียร์แมนนวล พวงมาลัยไม่เหนียวติดมือ ช่องเก็บของกว้างลึก เครื่องยนต์ 2.5 ไม่เคยดมแก๊สสำหรับคนที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาอยู่แค่ 329,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0937465665 นะคะ หรือช่องทางต่างๆของ MB Car ตลิ่งชันค่ะ